ถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้ ซีวิค สีขาวมุกนะคะ ก็ติดต่อมาที่เจี๊ยบได้เลยค่ะ ซีวิค นะคะ เครื่อง พันแปดร้อย รุ่น อี แอล ค่ะ เดี๋ยวตามเข้ามาดูข้างในได้เลยนะคะ เชิญค่ะ มาดูภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะ โอ้โห สวยงามจริงๆเลย โดดเด่นมากค่ะของไฟของ ซีวิค นะคะ เลขไมล์จะเป็นดิจิตอลค่ะ ก็เป็นสีขาวตัดสีฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนัง มีมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ค่ะ โลโก้สีแดงนะคะ มี cruise control ให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีครบเลยค่ะ ปุ่ม Engine Start นะคะ หัวเกียร์หุ้มหนังนะคะแล้วก็มี ระบบ เบรกไฟฟ้าเป็นเบรกมือค่ะ จอเป็นระบบสัมผัสนะคะ นี่ค่ะ เลขไมล์ก็ถือว่าน้อยนะคะ แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าแค่นั้นเอง ปี สองพันสิบแปด ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม แล้ว ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดี แล้วก็ยังอยู่ในมาตรฐาน ยังถือว่ายังน้อยอยู่ค่ะ นะคะ ถ้าเรากดก็จะขึ้นสีเขียวเป็นการประหยัดพลังงานช่วยโลกร้อนค่ะ
ภายในรถตรงนี้ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีการใช้งาน ดี วี ดี ซี ดี ได้ค่ะ มี Navigator ให้นะคะ เชื่อมต่อกับมือถือได้เลยค่ะ โหลดเพลง อัปโหลดรูปตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่เราต้องใช้เน็ตจากมือถือของเราเป็นการใช้งานค่ะ ใช้งานง่ายค่ะ
ตรงนี้ใต้คอนโซลฝั่งข้างผู้โดยสารจะมีปุ่ม เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ต่อเชื่อมได้นะคะ แล้วก็เป็น ยู เอส บี ไว้เชื่อมหรือชาร์จแบตกับมือถือได้ค่ะ กว้างจริงๆค่ะ ถ้ารถเก๋งนี่แนะนำ ซีวิค เลยค่ะ มีที่เท้าแขนนะคะ ข้างหลังมีที่วางแก้วน้ำสองที่ค่ะ แล้วก็ปรับขึ้นได้นะคะ สบาย มีจุดเอ่อเบลต์ เข็มขัดนิรภัยให้นะทุกจุดนะคะทั้งสองที่อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ไฟเก๋งข้างในก็ยังใช้ได้ชัดเจนนะคะ ที่ข้างหลังเลยนะคะ มีสปอยเลอร์หลังให้นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดพร้อมกล้องถอยหลังนะคะ ถอยง่ายเลยค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ อันนี้คือชัดเจนกล้องถอยหลังนะคะ ข้างหลังกว้างมากเลยค่ะ ก็มีถาด ถาดวางของของ ซีวิค ให้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเครื่องมือนะคะยังครบค่ะ มีแม่แรงนะคะ มีประแจให้ครบเลยค่ะ อุปกรณ์ยังครบเลยค่ะ เห็นไหมคะ
ดูกันที่ล้อแม็กขอบยางกันได้เลยค่ะ เป็นแม็กสีดำนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ขนาด สองหนึ่งห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ
ก็ติดต่อมาที่เจี๊ยบได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก ค่ะ